มื้อนี้ยายสิเฮ็ดข้าวปุ้นกินอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดน้ำยาป่ายายสิซอยใส่น้ำยาน้ำพริกน้ำยาเนี่ย
ตัวลงเล่นวะ
เออโตนโลดอย่าโตนแห้งซอยไว้เฮ็ดเหมือนปนกันกับถั่วงอกกับ
ตำให้มันเข้ากัน เลือดไก่หนาวนะมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดีอร่อยนัวซองอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิเฮ็ดข้าวปุ้นกินอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดน้ำยาป่ายายกำลังให้ลูกชายไปซื้อปลาอยู่ยายค้างหม้อไว้แล้วหม้อกำลังสิเดือดยายต้มน้ำยายใส่ยายใส่ปลาแดกใส่สมุนไพรไว้แล้วพี่น้องใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดไว้แล้ววัตถุดิบของยายส่วนผสมของยายสิมีคือพริกแดงนี่พริกแดงซอยให้แดงกระชายมื้อนี้ยายสิใส่กระทะกระชายสดเด้อพี่น้องเด้อหอมแดงที่ยายหมกไว้แล้วกีไว้แล้วนี่แล้วก็กระเทียมกระเทียมก็กีไว้แล้วยายสิซอยใส่น้ำยาน้ำพริกน้ำยาเนี่ยพริกน้ำยาแล้วก็ต้นหอมผักชีถั่วฝักยาวผักชะอมนี่ยายสิเอาไว้กินกับเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวทาลูกไส้เบิดนึงเรากำลังเอาปลามา ยายสิต้มแล้วยายสิเอามาตำใส่กันนี่แหละพี่น้องเบิดนึงเนาะ
แม่ป่าพ่อป่ะเนี่ยพอดีป่ะมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
โอ
ผมซื้อ้น้ำมานำ
พอดีอยู่ดอกพอดีอยู่ดอกลูก
ผมซื้อน้ำมานำ
เอาน้ำไม่หยังล่ะซื้อมาเพื่อแม่บ่ล่ะ
เย็นเย็นเลย โอ้บ่เพื่อก็ถือแสแม่เท่านั้น
โอ้ยแม่ก็ฮ้อนว่าสั่นมื้อนี้ก็ได้โอ
เอานี่
้แต่สีก็สดชื่นแล้วอืมซื่นมองกล้องเลยบัดนี้ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ฮ้อนอีหลีโอ้ย
อืมคักบ่สดชื่นบ่หยังบ่เนี่ย
โอ้ซื่นมองกล้องเลยบัดนี้
ซื่นบ่
เอาไว้กินตอนกิน
ตอนเฮ็ดนั่งกินแล้วก็มากินอีก
ตอนให้น่ากินมัน
หิวข้าวแล้วปะ
ได้มาแล้วลูกชายได้ปลามาแล้วปลานิ่นเด้อปลานิ่นเดี๋ยวยายสิต้มก่อนบัดนี้
ตัวลงเล่นวะ
เออโตนโลดอย่าโตนแห้งโตนค่อยๆเออนั่นล่ะ
ถ่ายบึดบ่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้กินและบัดนี้คันปลาสุกแล้วยายก็เสียมาตำใส่กันโขกใส่กันเดี๋ยวทายปลาสุกแล้วยายเสียมาตำใส่กันแล้วก็ยายก็เสียมาตั้งไฟอีกแล้วก็ได้กินนะพี่น้องมื้อนึงได้มื้อนึงเอาตาบักพริกที่เราต้มแล้วเอาออกมามาฟักมาสับสับสับมันละเอียดละเอียดแล้วก็ยังมาโขกใส่ปลาเอาตักออกบัดนี้ยายสิซอยกะหล่ำไว้เฮ็ดเหมือนนั่นพี่น้องซอยกะหล่ำซอยไว้เฮ็ดเหมือนปนกันกับถั่วงอกกับหอมที่เฮาหอมรวมที่เฮาตัดไว้น่ะมันสิได้แซ่บผสมกันเฮาสิได้กินผักหลายๆอย่างรวมเข้ากันใส่เบิดอันนี้ล่ะหาพี่น้องกินน้ำมันได้หลายเติบมันได้แซ่บใส่ผักหลายๆน่ะกินผักรวมหลายๆสิแซ่บแต่ลูกชายเราว่าแต่หมวดเราเว้าบ่ถูกจักเทื่อนี่ยายสิเอามาผสมกันนี่ยายสิเอามาผสมกันผสมกันกับถั่วงอกกับหอมหอมที่เราเด็ดไว้หอมหอมรวมเดี๋ยวยายสิเขย่าเขย่าใส่กันเพื่อว่าเฮาสิได้กินหมดทุกอย่างยายผสมกันให้มันเข้ากันเวลาเฮากินเฮาสิได้กินหมดทุกอย่าง
เดี๋ยวข้างหนึ่งสุกแล้ววันนี้ปลาสุกไปสู่ตัวแล้วเราก็มาตำใจออกไปตากให้มันเย็นนะพึ่งพัดลมไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็ตำใส่เครื่องแล้วจะเตรียมเครื่องไว้เครื่องนึงไว้ทาปลาพอปลาสุกซามันปลาสุกเนาะหอมบ่แม่
หอม
หอมน้ำปลาแดก
หอมเครื่องที่เราปรุงไปหั่นนะหอมมันแล้ว
หอมครับตำเครื่องก่อนครับวันนี้อันนี้เป็นกระส่ายสดครับนี่กระส่ายสด
มื้อนี้แม่เฮ็ดกระส่ายสด
ปกติที่ต้มก่อนมาติแล้วตำทีละหน่อย
ต้มก่อนหรือหมกก่อนก็ได้
อืมคือหอมใช่ไหม
ห้วยหอมละเนาะหั่นละ
ขั้นมักหอมกว่านี้เอาไปกี้ก็ได้หรือว่าไปต้มมาเฮ็ดก็ได้แต่ว่ามื้อนี้แม่เฮ็ดสูตรกระส่ายสด
เพราะว่าเราตำแล้วแล้วเราก็สิเอาไปคั่วอยู่ไปคั่วอยู่ให้มันสุกคือเก่า
ไปคั่วอีก ซุมที่เหลือมันนี่
ตำให้มันละเอียดเลย
ละเอียดละเอียดเลยเอาคักกว่านี้ป่ะแม่ซ่อมนี่ได้อยู่
เอามันละเอียดไปเลย
โอเค
บักพริกที่ยายท่าออกจากที่ตักออกจากหม้อยายสิมาฟักมาสับพี่น้องสับแล้วยายก็สิเอาไปโขกเอาไปตำใส่กันเนี่ยยายสับให้มันแหลกๆแล้วละเอียดละเอียดแล้วยายสิเอาไปใส่โคกคือเก่าตำใส่กันหนึ่งได้รสเผ็ดแด่หน่อยหนึ่งสองได้แดงได้นาได้สีน่ากิน
อันนี้ครับอันกระเทียมจีเฮากระเทียมหมกเฮาเอาลงไปเลยนี่เอากับตำตำใส่กันนะครับ
อ๋อถ้ามันแหลกแล้วเอาหอม
แล้ววันนี้ก็อันนี้ครับนี่ หอม
หอมกีคือเก่าหั่นล่ะ
หอมจี้หอมหมกนี่ครับใส่ลงไปเลยใส่น้ำกันนี่แหละ
เครื่องเน้นๆเลยมื้อนี้เครื่องเน้นๆ
อันนี้มันถึกน้ำคือความร้อนมันก็จะเปื่อยอยู่แล้วนะ
พริกสับ
อันนี้ใส่ซีซันครับบอกพริกพริกสับที่แม่สับบางนึงนะใส่ไปเลย
แล้วตัวนั้นก็ใส่กันไปเลยพร้อมเลย
นี่ครับแล้ววันนี้จะเป็นอันนี้ครับพริกแกงขนมจีนนะครับที่ได้น้ำตลาดจังเสียเพิ่นมาขายก็มีคือกันเขาก็เอามาใส่มาเติมกันให้มันข้นเขาตำให้มันเข้ากันแล้วเขาก็แกะเนื้อปลานะครับมามาตำใส่เทื่อนึงแล้วก็เอาไปผัดครับแล้วก็เอาน้ำปลาต้มน้ำแม่เนาะมาใส่
แม่นน้ำที่เราต้มแล้วเราก็มาใส่
แกะเบื้องสีครับแดงจึงครึ่งเลย
แดงแก้ไว้ถึกใจนะหลอน
นี่
เอาปลาสุกแล้วบัดนี้
ปลาสุกครับ
ปลาสุกแล้วยายสิเอาไปให้มันเย็นแล้วยายสิเอาก้างมันออกแล้วยายสิเอามาตำเอาตักออกตักออกก่อน
ไปตากพัดลมก่อน เรียบร้อยตากพัดลมเบิดนึง
บัดนี้ยายสิเอาเนื้อปลาแล้วมันสุกแล้วเอาเนื้อคือเอาก้างล่ะ
หืมเอากลางก็ได้ตัวคะแนนมากลาง
เอาเนื้อเอาก้าง เออตักออกมามันเย็นแล้วเราก็มาเอาก้างมันออกเอาแต่เนื้อมันเข้าไปตำซะกันปลาตัวใหญ่มันต้องก้างใหญ่ ธรรมดาตัวใหญ่ต้องก้างใหญ่ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้เย็นคักดอกว่าก็ยังร้อนแด่อยู่ ปลาเฮาตัวใหญ่อยู่ดอกบ่ต้องเอาเบิดก็ได้ดอก
เดี๋ยวกลางไม่ดีได้อล่ะ
บ่ล่ะเขาสิกินบ่ได้ <laughs>
คือเครื่องเราหอมที่บ่คนมายังบ่นี่แม่
โอ้ยเน้นๆเลย เอาเน้นๆเลย แม่นบ่ตัวใหญ่เฮาก็เอาก้างออกง่าย
อืมคนแห้ง
คนคนก็แซ่บหั่นตัวลูก
อืมกระเด็นละ
อือ
เข้มข้นเข้มข้นในหม้อหนึ่งบ่เด้อเบาบาปป่าตัวทอดนึงก็ได้
ปลาตัวใหญ่เนาะ
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
พอแล้วครับเดี๋ยวอยู่เสียไปครัวกันวันนี้อ่ะฝากหน่อย นี่เบิ่งสีสันนะครับ
เอาโหลโหล
หาเห็ด หยอกกันซื่อๆนี่ครับ สีสันแบบแซ่บบ่ไปครัววันนี้หอมๆบัดนี้แล้วก็เอาน้ำปลาต้มนะมาใส่ก็กินได้ละก็ปรุงเนาะปรุงนัวตามเฮามัก
แม่น
ครัวก็มันนี่ครับครัวหรือผัดนี่แหละ อืมหอม ผัดจนมันสุกแล้วก็เอาน้ำปลาต้มเฮาน่ะใส่น้ำที่เฮาต้มปลาบางนึงนี่แหละ ผัดจนหอมพุ่นละรู้สีสันเบิ่งเอารสนะครับ มันก็แซ่บแห้งผัดจนมันหอมแล้วจนเครื่องที่เฮาตำเนี่ยมันสุกอีกเครื่องนึง อืม นี่หอมแล้วครับเอาน้ำลงมาหน่อย
เทน้ำลง
น้ำปลาต้มที่เฮาต้มไว้ใส่ปลาแดกเนาะแม่เนาะแล้วก็เอาที่เฮามาตองไว้เฮาก็มาลงเลยบัดนี้
แม่น
นี่ กรองออกจักหน่อยนะครับโอ้สีสัน พุ่นน่ะ
เป็นจั่งใด
โอ้แต่แซ่บอะครับสุกแล้ววันนี้เฮาก็เอาตีนไก่ที่เฮาต้มแล้วลงไปครับขาไก่หรือว่าตีนไก่ละลงไปครับ
เอาใส่ลูกชิ้นนำ
ลูกชิ้นครับอันนี้ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหน่อยมันค่อยพอดีคำกรุบกริบกรุบกริบ
<laughs>
เลือดไก่ ต้มแล้ว เรียบร้อยครับวันนี้ท่านผู้ใดมาเก่าต้นหอมมาโรยก็โรยได้นะครับหอมแน่ลูกโดดแน่ที่นะครับ นี่ มักเลือดใส่เลือดมักลูกชิ้นใส่ลูกชิ้น น้ำลายไหล อู้ขนๆเลยครับหยุดมาขนเด้อผู้ใดมักแบบป่นนี่เขาก็ใส่น้ำได้หลายก็ได้ อืมสีสัน พุ่นน่ะอู้พุ่นน่ะมาเลยครับเรียบร้อยอ่ะนี่ของแม่ได้ละ
โอ้เคยแม่หน่อยแท้
โอ้เอาอีกว่าล่ะ
เดี๋ยวกินเบิ่งกันเด้อพี่น้องนะ
หยุด
อืม แซ่บไปตัวลูก ผู้ตัดสินคือผู้กิน เป็นไงล่ะ
หืม
อืมแซ่บเป็นมา
เบิดเท่านั้น ปลาแต่แซ่บเนี่ยไม่ใช่กินแต่แซ่บเลย
อืมมันแซ่บไหมก็กินให้แซ่บแล้ว อืม
คักบ่ สุดยอดปะติเฮ็ดเองแซ่บเองย่องกันเองพี่น้องเอ้ยย่องกันเอง อืมสีสัน สดใสดี
ขั้นน้ำยากะทิมันก็สิเป็นอีก คล้ายๆกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเฮาก็เอากะทิใส่
แม่น อืม
เป็นจั่งใด คือหื้อแท้
โอ้ <laughs> บักพริก ปาด หน่วยบักใหญ่เลย
กินลูกโดดอ่ะ
หืมคักบ่ปะเนี่ย
เป็นไหนเป็นไหน
ปาด ระวังนะแม่ลูกโดดใส่เองเผ็ดเอง อืม มาเด้อพี่น้อง
อืมลืมเอิ้นพี่น้องมาเด้อพี่น้อง กินขนมจีนกินขนมปุ้นน้ำยาป่า ว่าแต่น้ำยาป่าน้ำยาป่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาพอพระฤาษีซะเด้อ
<laughs> แม่นบ่ ขอวันไปขอหยังล่ะบัดนี้คันพ่อบ่ฤาษี หาแม่
โอ้ยขอเอาหกตัวเลยแม่
อืมถั่ว
อืม คักคักคัก ยายนั้นเราไปกินข้าวปุ้นอยู่ตลาดลูกแต่ว่าคันไว้เราเอามือหยิบกินเราบ่กิน
อืม อืม
เราว่าเราแซ่บจังซั่นว่าซั่น
บ่ ถนัดบ่คือกันล่ะ อืมแซ่บ อืมผมลืมซักเส้นบัดนี้ แซ่บเลยพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับน้ำยาป่า
เอาไปซักในปากไว้ น้ำยาป่านี่ไปเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ลูกอยู่ในบ้านก็ได้
เนาะ
บ่แม่นว่า
จำเป็นต้องเฮ็ดในป่าเนาะ
แม่น
ตำป่าคือกันเนาะ
แม่น โอ้ใจบักพริกก็เผ็ดคือกันเนี่ยเนาะ
เนี่ยซาบ่ ซาคือเร็ว
อืมซ่าซ่าซ่า
รู้จักคอนเซปต์เพิ่นบ่
เพิ่นวางได้ก่อน
คอนเซปต์เพิ่นน่ะคอนเซปต์
เพิ่นวางได้ก่อน
มิรินดา อร่อยซ่าไม่รู้หมดนั่นดี
แม่นอีหลีโอ้ยเอาไหมเอาไหม
คุณนะ ยังเอาไหมกินไหม
มิรินดาอร่อยซ่าไม่รู้หมดเอ้ย
ซื้อบ่
แม่นอีเลย ซืนมังกองเลยบัดเนี่ย แก้เผ็ดก็ได้ตัวเนี่ยเนาะแก้ฮ้อนก็ได้ ฮ้อนๆมากินก็โอ้ซ่า
มาได้ครับ
มากินซอยเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายข้าวปุ้นน่ะ ข้าวปุ้นบ่ได้เฮ็ดหลายดอกน้ำมันเฮ็ดหลาย
อืม
กินกับใบกินกับใบเพราะอีตูบ้านเฮาแมงลักนี่พี่น้องก็แซ่บ
แบบ
ดอกไม้กำลังงาม อื้อ โอ้ยคือสิสาดแท้น้อง
สาตัวน่ะบนเร็วเด้ต้องสาเนี่ย โอ้ผมคักละผมคักละผม พอละ
แม่บ่มีผักดองแม่สิกินผักบ่ทันดอง
ก็ได้ อืม โอ้ ลูกโดดไปว่างหันน่ะคือมังกล่องเลยของแม่ให้เป็นแต่แซ่บแท้อีหยังนะ มิรินดาสตรอเบอรี่ หอมบ่หอมสตรอเบอรี่บ่ ผมก็มีกินบักสม มิรินดากินส้ม เฮ้ย เออสีเสือเพิ่นน่ะเออ
อื ม เฮ้ยคือแมงแม่คือเพิ่นเนี่ย แซ่บบ่ล่ะ
เสียบบ่เสียบก็เบิ่งเอาเลยแล้วนะหม้อใหญ่นึงเดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวไปแจกหน้าป้าหน้าอานำ
เอ้ยน้ำ แม่นเอาไว้สู่พี่น้องเขากินน้ำ
หืมคักบ่พี่น้อง
แซ่บอยู่พี่น้อง
มีโอกาสมาซุ่มกันได้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามาพอกันใหม่กินซุ่มกันได้เฮ็ดซุ่มกันกินซุ่มกันมีเมนูมาแชร์กันเนาะไปแม่ไว้พรให้พี่น้องเฮาแหน่
แม่ อ่า แต่ขอสำคัญแม่เพชรนี่ไม่กินอันนี้โอ้ยจะเป็นแม่ซืน
แม่นบ่
ซืนเลยพี่น้องซาอะไร
อืมเข้าตาแม่ อ่ะไว้พรให้พี่น้องแหน่
ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มากินน้ำข้าวปุ้นน้ำกันน้ำข้าวปุ้นน้ำยาปลาย่ายก็เฮ็ดอยู่เถียงนาล่ะบ่ได้เข้าไปเฮ็ดในป่าดอก
เสีย
<laughs> ขอบคุณหลายๆที่มากินน้ำกันให้พี่น้องเขาได้อยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มีหยังก็บ่ทอมีความสุขมีเงินใช้บ่เก็บบ่จนมีสุขภาพแข็งแรง
แมน
คิดจังใดก็ได้สมมังสมมักสมปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองให้โชคดีสู้ขู่สู้คนนะคะเด้อขอบคุณหลายๆครอบครัวอร่อยนัวเฮาขอบคุณค่ะ
อีหลีครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
อ อย่าลืมข้าวปุ้นน้ำยาปลาเด้อ
แซ่บ
คันเผ็ดมากอะ มีลินด้าซาไม่รู้
สามไม่รู้ยัง
ซาไม่รู้หมด